สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณเทคนิค ที เอ็ม นะฮะเป็นโซเวียตสีเขียวนะครับ อยู่ฝั่งขวาบนนะใช่ไหมใช่นะ อ่าส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีแดงนะครับผม ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะภายใต้ชื่อ Dust Duelon นะจาก Clan Fury นะครับผม อ่า อยู่ใน map Industrial Strength นะครับผม ซึ่งเป็น map ที่มีโรงรถอยู่ตรงกลางนะ ยึดแล้วก็จะทำให้ยานพาหนะทางบกของคุณสามารถ regen เลือดได้นะ อ่าโดยที่ไม่ต้องกลับไปซ่อมที่ฐานนะ ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรเนี่ยฝั่งสีแดง สร้างโรงทหารสองโรงออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วตรงนี้กดอะไรเนี่ยทำไมกด on hold ไว้ โอเค น่าจะเป็น engineer อ๋อไม่ใช่นะ เป็นทหาร โอเค แล้วเอออ๋อสีเขียวเอางี้เลยนะฮะ โอ้โห อ๋อ ส่งเอ่อสร้าง Crusher Crane ออกมานะ ก็เลยส่ง เอ็ม ซี วี ออกมาอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าเจอแมลงปอเกาะนะ มันก็เลยเอ่อเคลื่อนที่ช้าลงหน่อยนะ ไม่หน่อยนะ เคลื่อนที่ช้าลงเยอะเลยอะ ตรงนี้ กลางยังไง ตรงไหน ใช้ เอ็ม ซี วี เชิงรุกนะฮะ อ่า มากางอยู่หลังเขาตรงนี้นะ ระยะการสร้างก็จะมาถึงฝั่งนี้พอดีนะ แถวๆนี้นะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงต้องเร่งปั๊มเอ่อ Tank Buster ออกมานะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไง sentry กันเลยนะครับผม Tank Buster มาถึงเวลาทุยมาทันเวลาพอดีนะฮะ เรียบร้อยโดน cancel ไปนะครับโอ้โห Tesla Coil เกือบจะมาแล้วนะ ตรงนี้ barrack ยังไงก็ไม่ได้นะ ฝั่งสีเขียวต้องจัดการ Tank Buster ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่คือเขาดีมากนะเขามี Burst Drone มาเกาะด้วยนะ ลด speed ของ เอ็ม ซี วี นะครับ ตรงนี้ทหารต้องกระจายตัวกันนะอ๋อแล้วเอาแมงมุม เอ้ย แมงปอแตกเรียบร้อยครับผม เอ็ม ซี วี เข้ามาตรงนี้กลางไม่ได้นะ ไม่มีพื้นที่นะครับ และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงส่งทหารมาคุมพื้นที่นะจุดนี้นะ มี Tesla Coil กำลังผุดขึ้นมาด้วยนะครับ โอ้โห ฝั่งสีเขียวนะ Super Reactor เปิดเป็น Tesla Coil แล้วก็ Airfield ต่อเลยนะ แล้วตรงนี้ เอ็ม ซี วี ไปไหนครับ อยู่นี่นะฮะ แตกเรียบร้อย โอ้โห Engineer ก็ไม่รอดนะฮะเออรอดได้ก็แปลกนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงอ่ะแต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยไม่มี เอ็ม ซี วี แล้วก็ยังมี Crusher Crane เอาไว้สร้างฐานได้นะ ไม่เดือดร้อนนะฮะ ดูแต่ว่าตอนนี้ Tesla Coil มาแล้วครับ ทหารตรงนี้เนี่ยไม่รอดแน่นอนฮะ ประเดิมศพแรกด้วยศพนี้นะ โดนช็อตนะครับเรือหรือทุยเหลือแต่โครงกระดูกนะฮะ อ่ะแล้วยังไงเนี่ย ยิงอะไรครับ โอ้ snipe ไปที่ Crusher Crane นะฮะ ไม่รอดอยู่แล้วครับ จังหวะนี้ยังไงก็ต้องถอยนะ โอ้โห มี Copter Twin Blade ออกมาแล้วนะฮะ จะแก้ทางยังไงครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยต้องใช้เทงูแล้วนะฮะจังหวะนี้ ไม่ใช้เทงูนะฮะ ขึ้น tier สองแล้วขึ้น Striker วี เอ็กซ์ เลยนะฮะ ใช้เอ่ออัปเกรด Rocket Pod ด้วยนะ นี่ไง Advanced Rocket Pod นะฮะ พูดผิดขออภัยนะครับผม <laughs> อ่า ตรงนี้ โอ้โห ยานขนส่ง คุณมาส่งอย่างนี้เลยนะครับ Tank Buster เข้ามาแบบอุกอาจ อือหือ เจอหมีคำรามใส่ไม่โดน stun นะฮะ แต่ว่าก็ผุดขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะถ้าหากว่าลุกขึ้นมาเนี่ยโดนหมีตบทันทีเลยนะ ตรงนี้ยังไงครับ วี เอ็กซ์ มาแล้วนะ จังหวะนี้ฝั่งสีเขียวมีเครื่องบินมิกคุมอยู่นะ ไม่ได้นะครับ วี เอ็กซ์ เข้ามาเนี่ยคือโดนแน่นอน อ่า แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย มี Twin Blade เข้ามา อ่ะ โดนไปลูกนึงนะฮะ อื้อหือ จังหวะนี้ชิวๆ อ่า drop ลงมายิงมิกนะครับผม โอ้โห แล้วยังไงต่อครับเนี่ย มี Engineer ออกมาฝั่งสีสีเขียวเขาทำอะไรเนี่ย สร้าง Engineer มาทำไม จะยึดบ่อน้ำมันฮะ ก็ดีนะครับ ตรงนี้จริงๆฝั่งสีแดงทำไมเขาไม่ยึดบ่อน้ำมันนะ โอ้โห เสียดายอยู่นะเนี่ย โอเค สนามบินแตกตู้มเรียบร้อยครับผม อ่า ตรงนี้ วี เอ็กซ์ ลงพื้นเลยนะฮะ หลบหนีการโจมตีของเครื่องบินมิกนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ยังไง Tank Buster ก็ยังอยู่นะฮะ ลุกไม่ได้นะครับ อ่า อย่างที่บอกไป อ่ะ ฝั่งสีเขียว สร้าง War Factory นะครับ เอา Cancel ยังไงครับเนี่ย อื้อหือ น่าสนใจนะฮะ เกมนี้น่าสนใจ ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง วี เอ็กซ์ เข้ามาแล้วสองลำ แล้วตรงนี้ยังไงต่อ เอ้า กะจะมายิงเครนให้แตกนะฮะ แต่ไม่ได้นะครับ โดนสอยร่วงไปก่อนนะ โอ้โห ร่วงโดยฝีมือเครื่องบินมิกนะครับ มิกไฟเตอร์นะฮะ อื้อหือ เอาตรงๆ ถ้าหากว่าฝั่งสีเขียวเสียเครนไปนี่ก็คือเรียกได้ว่าแย่เลยนะ เพราะว่าจะต้องพึ่งพาแค่โรงทหารนะครับ โรงทหารฝั่งโซเวียต มันเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะ <laughs> ประมาณนี้ แต่ก็พอใช้สู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งตุ๊ยลิ้นพันกันอีกแล้ว ฝั่งโซเวียตนี่เน้นไปที่กองทัพยานเกราะมากกว่านะ อ่า พวกรถถังอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สร้าง Flak Trooper ออกมาแบบรัวๆเลยนะ เอามาเคาน์เตอร์ตัวเครื่องบินฝั่งสีแดงนะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ อ่า ส่วนฝั่งสีแดงก็มาเติมเรื่อยๆนะครับ เทงูออกมา ยังไงครับ จับแปลงร่างบินขึ้นฟ้าอย่างนะ โอเค แปลงร่างแล้ว ตรงนี้ยังไงเนี่ย ทหารเกณฑ์เอามายิง Tank Buster ที่มุดรูอยู่นะ อืม damage ก็จะได้รับน้อยลงนะฮะ เวลาที่อยู่ใต้ดินอย่างนี้นะ เวลาที่มุดรูอยู่ โอเค ตรงนี้เทงูมา drop แล้วครับ ยิงหมีทิ้งจบนะฮะ เรียบร้อย ตรงนี้มี Flak Trooper เข้ามาแล้ว อือหือ Tesla Coil ยิงถึง โอ้โห ระยะไกลมาก จังหวะนี้เทงูเข้าไป เทงูโดนช็อตทีเดียวนี่คือแตกนะฮะ ต้องระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้เข้ามาตรงนี้ก็แตกอีกแตกไปอีกนะฮะ โอ้โห ตรงนี้โอเค Tank Buster ชะตาขาดแล้วครับ จังหวะนี้โดนสแปมเข้าไปเรียบร้อยครับผม ใครได้ดาวอ่ะ อ๋อ คนนี้นะ นี่ <laughs> ตรงนี้ยังไงครับ มี โอ้โห ตรงนี้อีกนะครับ ฝั่งสีเขียวต้องขายทิ้งเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ฝั่งสีเขียว สร้างโรงรถได้แล้วก็ขายเครนทิ้งนะฮะ อ่า แล้วยังไงนี่ เอ้า ขายสิ่งก่อสร้างทิ้งอย่างนี้แสดงว่าตังค์ไม่เหลือนะฮะ แล้วเขากดสร้างอะไรมาเนี่ย Bullfrog นะฮะ อ่า จริงๆนี่น่าจะสร้าง เอ็ม ซี วี ด้วยนะ แต่ว่าตังเข้าเหลือไหม ไม่เหลือนะครับ โอเค กด Bullfrog ออกมาแล้วก็กดรถถัง Hammer มาอีก ยี่สิบห้า คันนะครับผม เน้นๆเลยนะ ฝั่งสีเขียว อย่างดุเดือดนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้กองทัพเหลืออะไรไหมครับ ไม่เหลือนะครับ ขายฐานใหญ่ทิ้งด้วยนะฮะ ได้ engineer มาคนหนึ่ง อ่า น่าจะส่งเข้าไปยึดบ่อน้ำมันได้พอดีนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่งเครื่องบินมิกมา scout แล้วก็ไม่เห็นนะ แต่ส่งแมงมุมวิ่งมาตรงนี้ โอเค ผมว่าเจอ engineer แน่ๆ star ขาดแล้วครับจังหวะนี้ โดดใส่เลยเรียบร้อยครับ ดีนายไปเลยนะฮะ ก่อนที่จะเข้ายึด ก่อนที่จะเข้าตึกได้นะ ไม่ทันนะ ตรงนี้ยังไงครับ เทงงุกะจะเข้ามายิงนะฮะ ไม่ได้นะครับ โดน stun ไปก่อนนะ อือหือ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย ฝั่งสีแดง โอ้โห รถถังสึนามิกับ Tank Buster กองทัพต่อต้านยานเกราะล้วนๆเลยนะเนี่ย อือหือ คือถ้ายิง Hammer หมดเนี่ยก็มีอยู่สองคันนี่หว่า ยิง Hammer แตกนี่ก็เอาสึนามิไล่เหยียบต่อได้นะ เหยียบพวกทหารราบเนี่ย แต่ว่าสึนามิคุณต้อง snipe ไปที่ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวมีแมงมุมออกมาด้วยนะครับ โอ้โห อย่างดุเดือดเลยนะ ผมว่ามันอันตรายตรงแมงมุมนี่แหละ กองทัพโซเวียตนะ <laughs> ตั้งแต่ภาคสองแล้วนะครับ ความอันตรายนี้ก็ยังอยู่ส่งต่อมาถึงภาคสามนะฮะ Terror Drone นะครับ ตรงนี้ไงใน Tank Buster มุดรูนะฮะ อือหือ โอเค มุดรูก็โดนยิงนะฮะ โผล่ออกมาก็โดนหมีตบตายอยู่ดีนะครับ สรุปคือยังไงยังไงก็ไม่รอดนะ แมงมุมโจมตีไม่ได้นะ ต้องเอาทหารยิง โอเค สแปมยัดรูนะ ส่วนตรงนี้สีเขียวทำอะไรครับ มาดูดเลือดสิ่งก่อสร้างนะ น่าจะดูดไปฮิวตัวเองนะครับ อืม เข้ามาตรงนี้ฝั่งสีแดง สร้างอะไรอยู่ตังหมดด้วยนะฮะ โอ้โห โอเค สึนามินั่นเองนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ จังหวะนี้นี่คือเสียเปรียบเรื่องจำนวนแบบสุดๆเลยนะ โอ้โห แล้วสีเขียวขายสิ่งก่อสร้างหมดเลย เหลือแต่โรงเก็บแร่หนึ่งโรงกับโรงรถอีกนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวเขากดอะไรมาเนี่ย Sickle โอ้โห ต้องใช้ Sickle แล้วนะฮะ จังหวะนี้ไม่ไหวนะฮะ ตรงนี้สึนามิถูก stun ไปนะครับ จากระยะไกลด้วย อื้อหือ เข้าไปเหยียบ เหยียบหมีไม่ได้นะฮะ โดน stun โอ้โห ฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำ เอ้ย ทุย <laughs> สีเขียวนะฮะ มีแมงมุมสองตัวนะครับผม แบ่งกันทำหน้าที่ได้ดีมากนะ Tank Buster ผุดขึ้นมาโดนหมีตบเรียบร้อยครับ สึนามิแตกไปอีกนะ ผมว่าฝั่งสีแดงเนี่ยอาจจะต้อง จี จี แล้วนะครับ ไม่น่าไหวนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ตูม เรียบร้อยครับ บุกเข้าไปได้แล้วนะ ฝั่งสีเขียวนะ สีแดงนะนี่ สีแดงเขาชื่ออะไรนะ ดัสดูเอลอนนะ สีเขียวคุณเทคนิค โอเค จี จี ฮะ มีซิกเกิลเข้ามาด้วยนะ จังหวะนี้สีแดงขายสิ่งก่อสร้างทิ้งนะครับ เพราะว่าตังค์ไม่พอนะ ตรงนี้สึนามิออกมาก็โดน stun อีกนะ ออกมากี่คันกี่คันก็โดน stun หมดเลยนะ แล้วโดนดูดด้วยนะ จากระยะไกลนะครับ จังหวะนี้แล้วก็ บึ้มไปนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงต้องเอารถเก็บแร่มาเคลียร์ทหารราบนะ ยิงซิกเกิลแตกไปแล้วเรียบร้อย โอเค ทหารเกณฑ์ตายตามไปนะ โอ้โห แมงมุมว่าไง แมงมุมเออทุยแมงมุมนี่ส่งเข้าไปโจมตีนี่ไม่ได้นะ มันค่อนข้างบอบบางนะ เอาไปทำ stun แบบนี้แหละดีแล้วนะฮะ และสุดท้ายเขาก็ได้กดยอมแพ้ไปนะครับผม โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านดังมากนะ ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห มาตอนจบเกมพอดีเลยนะ อ่ะสรุปนะครับฝั่ง สีเขียวก็ได้รับชัยชนะไปนะ คุณเทคนิค ที เอ็ม นะครับผม สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้ ทรัพยากรก็โอ้โหขี่กันมาเลย แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่นำนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ต้องกดยอมแพ้ไปอย่างที่บอกนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ